ไม่ถึงนิพพานเพราะพลัดออกนอกทางจนหลงทาง ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมกล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ ทุกๆรูปได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งหรือว่าไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ผู้หนึ่งทูลถามพระผู้มีพระภาค พราหมณ์สาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พระโคดมผู้เจริญอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัยที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ หนทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่ พระโคดมผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวกที่บรรลุและบางพวกไม่บรรลุ พราหมณ์เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ท่านจงตอบตามควร ท่านเป็นผู้ช่ำชองในหนทางไปสู่เมืองราชคฤห์มิใช่หรือ มีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคฤห์เข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงชี้บอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพเจ้าเถิดดังนี้ ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่า มาสิท่านทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่งจักพบบ้านชื่อโน้นแล้วจักเห็นนิคมชื่อโน้น จักเห็นสวนป่าอันน่าสนุก จักเห็นภูมิภาคอันน่าสนุก สะโบกขรณีอันน่าสนุกของเมืองราชคฤห์ดังนี้ บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้เห็นอย่างนี้ก็ยังถือเอาทางผิดกลับหลังตรงกันข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์เอ่ยอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่เมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่ แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลงผิดทาง ส่วนบุรุษอีกผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำอย่างไรได้เล่าเพราะข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ฉันใดก็ฉันนั้นแลที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ในเรื่องนี้เราจะทำอย่างไรได้เล่าเพราะเราเป็นแต่ผู้บอกทางเท่านั้น